เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS กดหมายเลข 52
อ่ะมาเรื่องต่อไปกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้เนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าหายไปจากวงการนานมาก
ค่ะ ใคร
ช่วยไปอัปเดตหน่อยชีวิตของคนนี้เป็นอย่างไรบ้างนั่นคือคุณม้าอรนภาค่ะหลังจากที่คุณม้าเนี่ยนะบอกว่าขอพักงานในวงการบันเทิงไว้รวมไปถึงค่ะกระแสวิพากษ์วิจารณ์คุณม้าอรนภาเยอะมากๆนะคุณม้าอรนภาค่ะคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้เลยว่าเธอเนี่ยนะก็ถอนตัวจากรายการ
ค่ะ อ่า ค่ะ
หลายรายการด้วยกันตอนนี้หลายๆคนก็บอกว่าแล้วทำอะไรบ้างล่ะคุณม้าอรนภา คือ
ที่จะกลับมา
ใช่คือเราเห็นว่าคุณแม่ม้าอรนภาเนี่ยนะก็คือทำห่อหมก
ค่ะ ใช่
ฝีมือคุณแม่ของคุณแม่ม้า
เราก็มีเพื่อนๆในวงการไปเหมาเราเห็นอยู่พี่แม่ไปเหมา
ใช่ ถูกต้องแล้วห่อหมกเขาอร่อยมากๆนะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณม้าอรนภาค่ะก็มีการสอนบุคลิกภาพให้กับน้องๆ
ค่ะ อื
ที่เป็นนักแสดงใหม่ที่จะเข้าสู่วงการบันเทิง
ม อืม เป็นโค้ช
เป็นโค้ช
เอ
ถูกต้องรวมไปถึงค่ะหลายๆคนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจแม่ม้าอรนภาเยอะมากๆนะคุณผู้ชมอย่างเช่นดีใจด้วยเติมเต็มความมั่นใจให้กับความสามารถของตัวเองนะคะพี่
อ
พี่เอาใจช่วยวิชาความรู้ถ่ายทอดสู่คนรุ่นใหม่ค่ะพี่แม่มีความสามารถเยอะเป็นกำลังใจให้นะคะแม่รวมไปถึงคุณม้ามีความสามารถดีใจแทนน้องๆที่ได้เรียนกับคุณม้าหนูดีใจที่พี่ม้าได้เริ่มกลับมาทำงานในวงการอีกครั้งแม้จะอยู่เบื้องหลังแต่เปรียบเสมือนเป็นคุณครูเป็นงานที่มีเกียรติและมีคุณค่ามากนะคะรวมไปถึงข้อความอีกหลากหลายข้อความที่ส่งกำลังใจไปหาคุณม้าอรนภา
ก็คือว่าตอนเนี้ยพี่หมาเนี่ยที่กลับมาก็คือมาเป็นโค้ชให้กับน้องๆที่จะเข้าสู่วงการบันเทิงซึ่งอันนี้เป็นรุ่นแรกหรือเปล่าคะที่เพิ่งพี่มาเพิ่งมาอุ้ยใช่ไหมคะ
นะ ใช่ ใช่ คือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกแบบนี้ว่าพี่ม้าเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เขาสอนนะ ไม่ว่าจะเป็นดารานักแสดงหรือคนที่เขารู้จักหรือเขาเจอเนี่ยเขาจะสอนเธอเล็กซี่เธอนั่งแบบนี้ไม่ได้จริงเขาสอนแบบนี้
อ๋อ
เคยจัดรายการด้วยกันนะคุณผู้ชมก็คือว่าเวลานั่งเนี่ยคุณม้าบอกว่าให้นั่งหลังอย่าติดกับเนี่ยอย่าติดกับเก้าอี้
ค่ะ อย่าติดกับพนัก
อย่าติดกับเก้าอี้ให้นั่งแบบถ้านั่งแบบจะสวย
ใช่ให้กระเถิบมาหน่อยนึง
ถูกต้อง
นี่คุณผู้ชม
แล้วก็คือให้หลังเนี่ยตรง
คุณผู้ชมอย่างนี้ ไม่จะไม่ออกเดี๋ยวหันไหนดิ
ใช่ นี่คือเขาสอนเลยนะ
นี่นะคะมันจะเห็นปะ
ใช่
มันจะนะปะมันจะอย่างนี้เนาะ
ให้หลังตรงอย่างนี้คุณผู้ชมรวมไปถึงเวลานั่งอย่านั่งเต็มเก้าอี้ให้นั่งแค่ครึ่งเก้าอี้หรือค่อนเก้าอี้พอให้ก้นเราเนี่ยได้สัมผัสแล้วก็ผ่อนไป
ห้ามพิงห้ามพิง ห้ามพิง ค่ะ
เขาสอนแบบนี้จริงๆถือว่าแม่สอนดีมาก
ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่รู้สมมุติว่าไม่ได้แบบ
อืม
เรียนมาเนาะหรือไม่มีโค้ชบอกหรืออะไรก็ตามนะถ้าเกิดเรานั่งเต็มไปใช่ปะ
อืม
มันจะเกิดการพิงแล้วมันไหล่มันจะห่อนิดนึงมันก็ไม่สวยไงคะมันก็จะไม่
ใช่ ใช่ ใช่
smart อย่างนี้
อืม
ก็ต้องเรียนรู้เนาะไม่ว่าเด็กๆหลายๆคนนะคะที่จะเข้าสู่วงการบันเทิงนะไม่ว่าจะเป็นพิธีกรไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
นักแสดงไม่ว่าจะเป็นศิลปินหลายๆท่านต้องผ่านการอบรม
อืม ฝึกฝน
ก็ต้องใช้เวลานะคะครูดีก็มีชัยไปกว่าครึ่ง
อื ม จริง
ก็เป็นกำลังใจให้พี่หมาอรนภานะคะ
เดี๋ยวรอดูคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมาเบื้องหลังแล้วเดี๋ยวรอเบื้องหน้าโอกาสที่จะกลับมาเบื้องหน้าเนี่ยก็มีสูงมากๆเหมือนกันใช
เออ
่